หนึ่งเดือนเต็มกับอีกหนึ่งวันแล้วนะคะสำหรับการควบคุมอำนาจในการปกครองของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้เห็นมาตรการต่างๆที่เดินหน้าไปในหลายๆโครงการนะคะ สิ่งที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุดน่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับปากท้องของประชาชนโดยเฉพาะการจ่ายเงินให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวและค่าครองชีพของประชาชนนะคะที่มีการเข้ามาดูแลแต่สำหรับสิ่งที่ประชาชนเป็นห่วงจากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนพบว่าโครงการที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปประชาชนต้องการความโปร่งใสในการตัดสินใจค่ะ
โครงสร้างการทำงานของคสช.ตั้งแต่ก้าวเข้ามาทำงานวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ถูกแบ่งเป็น สาม ส่วนใหญ่ คือเศรษฐกิจ สังคม และกฎหมาย ผ่านไปหนึ่งเดือน งานที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุดคืองานด้านเศรษฐกิจ นั่นก็คือการสะสางปัญหาโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งคสช.เดินหน้าทำเป็นลำดับแรกหลังจากเข้ามาบริหารงานทำให้นโยบายเร่งจ่ายเงินจำนำข้าว สามารถจ่ายเงินให้ชาวนาได้ถึง เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาท กลายเป็นนโยบายที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุด ความสำเร็จนี้ทำให้สามารถปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวได้หลังจากยืดเยื้อมานาน นอกจากนั้นเงินจำนวนนี้กระทรวงการคลังคาดการณ์ว่าจะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ ศูนย์จุดสอง นอกจากจะปิดจ็อบโครงการได้แล้ว คสช.ยังสั่งล้มนโยบายการรับจำนำข้าวไม่ใช้วิธีการประกันราคาข้าวอีกต่อไป แต่จะใช้วิธีช่วยลดต้นทุนการผลิตแทนในฤดูกาลใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วงเงิน ห้าร้อย บาทต่อไร่ มาตรการนี้จะประหยัดงบประมาณได้หลายแสนล้านบาท หากเทียบกับนโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาลที่ผ่านมา พบว่าภายในระยะเวลา สอง ปีใช้เงินไปถึง แปดแสนล้านบาท และขาดทุนถึง ห้าแสนล้านบาท ขณะที่มาตรการลดค่าครองชีพที่ผลสำรวจระบุว่าประชาชนพอใจมากเป็นลำดับสาม เกิดจากหลายนโยบาย เช่นการตรึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นเวลา หก เดือน การตรึงราคาก๊าซ แอล พี จี ไม่ให้ปรับขึ้นอีก ห้าสิบ สตางค์ และการลดราคาน้ำมันดีเซลลง สิบสี่ สตางค์ เหลือ ยี่สิบเก้าจุดแปดห้า สตางค์ต่อลิตร นอกจากนั้น คสช.ยังสั่งทบทวนโครงการขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทอีก แปด โครงการ เช่นการลงทุนสนามบินสุวรรณภูมิเฟส สอง มูลค่า หกจุดสองห้า หมื่นล้านบาท การแจกคูปองทีวีดิจิตอลมูลค่า สองจุดห้า หมื่นล้านบาท ขณะเดียวกันยังสั่งให้ทบทวนโครงการอื่นๆในปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทอีกถึง ยี่สิบแปด โครงการ มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น ล้านบาท แต่โครงการที่ประชาชนพึงพอใจในลำดับสุดท้าย คือการปฏิรูปโครงสร้างพลังงาน คงต้องติดตามต่อไป เพราะเป็นปัญหาใหญ่ที่ค่อนข้างซับซ้อน ซึ่งขณะนี้รองหัวหน้าคสช.พลอากาศเอกประจินจันตอง ที่รับหน้าที่ดูงานด้านเศรษฐกิจ อยู่ระหว่างการระดมความเห็นจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องกับงานพลังงาน มีหลายความเห็นที่เสนอมาตอนนี้ เช่นเสนอให้ชะลอการเปิดสัมปทานปิโตรเลียม ทบทวนกฎหมายสัมปทานแหล่งพลังงาน และปรับรูปแบบการบริหารจัดการกองทุนน้ำมันใหม่ เพื่อให้การกำหนดเงินอุดหนุนน้ำมันแต่ละชนิดมีความโปร่งใส จากนั้นเตรียมเสนอหัวหน้าคสช.ต่อไป วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงาน
ผลของ งานวิจัยที่ออกมาในครั้งนี้จากการสำรวจผู้คนกว่า หนึ่งพัน คนนะคะ อันดับหนึ่งค่ะจ่ายหนี้ชาวนาเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความพึงพอใจที่เกิดขึ้นนะคะ อันดับสองก็คือการกวาดล้างการพนันบ่อนการพนันต่างๆ การลดค่าครองชีพอยู่อันดับที่สามค่ะ การตรวจสอบความโปร่งใสในรัฐวิสาหกิจกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันดับสุดท้ายนะคะที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือการปฏิรูปโครงสร้างพลังงาน ตรงนี้เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากนะคะ และเรื่องของค่าใช้จ่ายในการใช้พลังงานเป็นประเด็นที่ผู้คนจับตามองด้วยความเป็นห่วงค่ะ